ปากนครจังหวัดนครศรีธรรมราชตื่นเต้นมากไม่ได้มาที่นี่ประมาณแปดปีแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะพาไปดูรอบๆสะพานตัวทีนะคะ เป็นจุดจุดเช็คอิน สุดริมถนนของนครศรีธรรมราชอ่า สุดถนนของปากนครนะคะ เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่มาดูไลฟ์สดของออนตอนนี้นะ พูดเร็วไปนิดนึงนะอ่ะพูดช้านิดนึง ฮัลโหลคิดถึงทุกคนเลยค่ะอากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดูนะคะแป๊บนึงนะ ค่ะนี่คือบรรยากาศบริเวณสะพานตัวที ปากนครจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ช่วงเวลานี้ที่เรามาถึงน้ำลดพอดีเลย เห็นไหมคะนี่ แล้วก็จุดนี้นะคะ คือศาลาหลวงปู่ทวดนะคะ ที่ อยู่จุดที่มากราบสักการะขอพรกันนะคะ นี่ อันนี้รีวิวให้ดูนะคะ เมื่อกี้ เอฟ ซี ถ้าพอเขารู้ว่าเราอยู่ที่ปากนครใช่ไหมคะก็คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้มารีวิวสะพานตัวทีนะคะ ตอนนี้พามาถึงสะพานตัวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ รอบๆทางเดินสะพานตัวทีนะคะ อ่า ประดับต้นไฟเป็นรูปหงส์นะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วิถีชีวิตของที่นี่ก็คือ ชาวบ้านค่ะจะทำประมงนะคะ และอันนี้เป็นแนวไม้ไผ่กันคลื่นนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นป่าชายเลนนะคะ ป่าชายเลนป่าป่า ถึงแล้วค่ะ ศาลาหลวงปู่ทวดนะคะ ที่เราจะมากราบสักการะกันวันนี้ ตอนนี้เอามาถึงศาลาหลวงปู่ทวดแล้วนะคะ เดี๋ยวออนเข้าไปกราบสักการะแป๊บนึง เดี๋ยวจะให้น้องเป็นคนถือกล้องนะคะ เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวฝากถือกล้องเลยค่ะ โอเคเรียบร้อย ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มต้นไลฟ์กันอีกครั้งนึงนะคะ เมื่อกี้ออนกราบสักการะหลวงปู่ทวดนะคะ ตอนนี้ออนอยู่ที่ปากนครจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ที่สะพานตัวที นครนะคะ ที่นี่ออนไม่ได้มาระยะเวลาสักแปดปีนะคะ เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวจะหมุนกล้องไปรอบๆนะคะ ที่นี่ส่วนมากเป็นชาวประมงพื้นบ้านนะคะ ใช้เรือหางยาวในการเอ่อ จับปลาปูหอยพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีบริเวณนี้ที่เป็นแนวกั้นเป็นสันยาวๆตรงนี้คือที่ทำจากไม้ไผ่นะ เป็นแนวกันคลื่น ตอนแรกคิดว่ามาแล้วจะไม่ได้เจอสะพานด้วยซ้ำนะเพราะว่าก่อน มาบอกว่าจะทำการรื้อถอนสะพานตัวที แล้วก็ทำของงบประมาณก่อสร้างใหม่นะคะ แต่ว่ามาแล้วก็คือสิ่งที่เราเจอนะตอนนี้นะคะคือ การรื้อถอนทาง น่าจะเป็นการที่แบบ เหมือนเจอคลื่นลมพายุอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็พังทลายไปบางส่วนนะคะ เนี่ยฝั่งจุดนู้นนะคะเท่าที่เราเห็น ตรงนี้มีการชำรุดนะคะสะพานขาดเป็นบางช่วง จนถึงสุดตรงนี้จะมีศาลาคือก่อนหน้านี้เป็นศาลานะคะศาลาจุดนั่งพักชมวิว แล้วก็ ยื่นไปทางซ้ายและขวาถึงได้เรียกว่าสะพานตัวทีนะคะแต่ตอนนี้ศาลาถูกรื้อถอนไปแล้วบางส่วนน่าจะเกิดจากการพังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ในขั้นตอนการรื้อถรื้อถอนไม่แน่ใจรื้อถอนทั้งหมดแล้วหรือเปล่านะคะ แล้วก็อาจจะของงบประมาณในการก่อสร้างใหม่ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก โอ้ ตอนแรกนึกว่าจะมาแล้วแบบไม่ได้เจอซะอีกสะพานตัวที สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ขอมานะคะ บอกอยากให้ออนมามารีวิวสะพานตัวทีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานตัวทีแล้วนะ ยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะคะวันนี้วันที่สิบแล้ว วันที่สิบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานตัวทีนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ออนมาดูเพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าเอ่อ จะทำการรื้อถอนเนาะ แต่ว่า ยังคงสภาพเป็นบาง คือยังคงสภาพบางส่วนไว้ แล้วก็เกิดการชำรุดนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พามาชมบรรยากาศตรงบริเวณสะพานตัวทีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็พาชมประมงพื้นบ้านนะคะ บริเวณรอบนี้ อันนี้สร้างจากไม้ไผ่เป็นแนวกันคลื่นนะคะ รอบๆนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวออนพามาดูร่องรอยบริเวณที่ชำรุดนะ อันนี้คือ จุดที่เป็นศาลาเก่านะคะ มีการรื้อถอนออกไป แล้วก็ ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามนี่คือวิวแหลมตะลุมพุกที่เรามองไม่เห็นไกลๆเพราะว่าคือแหลมตะลุมพุกเนี่ย เอ่อเป็นจะงอยนะคะยื่นจากเป็นเป็นแผ่นดินเนี่ยยื่นเข้าไปทะเลเป็นจะงอยยาว และก็ แทบจะเสมอกับระดับเดียวกับระดับน้ำทะเลนะคะทำให้เรามองไม่เห็นนะเนี่ยเล็กๆเรียบไปกับน้ำทะเลเลย จ้า วิวสวยอากาศดีนะคะ ตอนนี้ไม่มีศาลานั่งพักนะมันก็จะรู้สึกร้อนนิดนึงแต่ว่าก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะยังมีลมลมพัดตลอดเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคอมเมนต์กันมาได้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอยากให้ทุกคนเห็นสะพานตัวทีนะคะเอ่ออยู่ที่ปากนครจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้มี เอฟ ซี บอกว่าอยากให้มารีวิวสะพานตัวทีนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีกระแสมาบอกว่าจะมีการรื้อถอนสะพานตัวทีแล้วก่อสร้างใหม่นะคะตอนแรกลุ้นอยู่เหมือนกันว่ามาแล้วว่าจะเจอสะพานตัวทีหรือเปล่านะคะ เอ่อเราเจอสะพานตัวทีของเดิมยังอยู่นะคะ แต่สิ่งที่เราเจอคือ สะพานเนี่ยค่อนข้างจะชำรุดเยอะมากปลายสะพานเนี่ยค่ะมีการชำรุดน่าจะเกิดจาก คลื่นลมนะคะเพราะว่ามัน ก่อสร้างมานานมากแล้วเดี๋ยวออนจะให้ดูนะกับกล้องนิดนึงนะ นี่คือปลายสะพานตัวทีนะ ฝั่งซ้ายจะมีการขาดช่วงระยะระยะนะส่วนบริเวณนี้ที่เป็นอาคารศาลาที่พักนะคะถูกรื้อถอนไปไม่แน่ใจเกิดจากพายุหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีโครงการว่าเออจะมีการรื้อถอนแล้วก็เอ่อสร้างใหม่นะคะบริเวณนี้แต่ตอนนี้คือ ก็คือยังยังคงสภาพไว้อยู่ไม่แน่ใจรองงบประมาณหรือเปล่านะคะก็เลยพามาดูบรรยากาศรอบๆว่าถ้าเกิดใครได้มาที่นี่ยังคงมายังจุดชมวิวได้อยู่นะคะ ยังมาชมวิวได้อยู่ยังมีสะพานอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเผื่อเผื่อใจนิดนึงเพราะว่า ยังไม่มีศาลาพักร้อนอันใหม่ อาจจะร้อนนิดนึงค่ะแต่ถ้าเกิดมาช่วงลมช่วงเย็นๆก็ลมพัดเย็นมาก สวัสดีค่ะ ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยแล้ว สวัสดีค่ะลมแรงมากเลยตอนนี้อยู่ที่สะพานตัวทีนะคะ มี เอฟ ซี บอกว่าอยากให้มารีวิวสะพานตัวทีให้หน่อยเพราะว่าก่อนนี้หน้านี้คือเขามีโครงการว่าจะรื้อถอนสะพานตัวทีนะคะ เดี๋ยวมาแล้วก็ยังยังเจอนะ เดี๋ยวนะอ๋อ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูเรือหางยาวนะคะแป๊บนึง เรือไม้ไผ่ค่ะ รอยกันคลื่นลมนะจ้ะนี่คือเรือหางยาว ประมงพื้นบ้าน บริเวณด้านหน้าด้านหน้าเป็นศาลาหลวงปู่ทวดนะคะ ทุกครั้งที่มาก็จะมาขอพรตรงจุดนี้ เป็นที่พึ่งทางใจของชาวประมงพื้นบ้านที่นี่นะ เวลาออกเรือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำลงนะ น้ำลงมากๆเลย จะเห็นเนินดินนะ ที่นี่เป็นดินโคลนนะคะ เป็นดินโคลนป่าชายเลนนะคะ น้ำทะเลที่นี่จะไม่ใสและก็ไม่มีหาด อ่า บ้านของชาวบ้านที่ยื่นมาในทะเล สร้างขึ้นมาในทะเล ได้ยินเสียงลมไหมเนาะ อากาศดีมากเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารชื่อว่าตัวทีซีฟู้ดนะ เป็นร้านที่อยู่มานานมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นด้านหน้า แล้วก็อาจจะตะลุยตะลอน รอบๆบริเวณ อ่า ปากนครนะ เพราะว่าไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว แต่วันนี้เป็นวันที่สิบแล้วนะ อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้รีวิวทั่วที่ปากนครนะ แต่ก็จะพยายามรีวิวให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ เอฟ ซี อยากจะให้พาไปนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องขับรถต่อละ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวยังไงจะรีวิวเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ดูกันนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย